ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ 404 อัตตทัตถะ หมายถึงประโยชน์ของตนเอง ชมรมบ้านธรรมะมสภ.การได้ศึกษาพระธรรมซึ่งเป็นคำสอนทางพุทธศาสนา ที่นำออกจากทุกข์ทั้งปวงได้ ทำให้ได้เข้าใจความจริง เป็นคำสอนก็จะทำให้ทราบได้ว่า ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่จะตั้งมั่นดำรงคงที่ ไม่มีอะไรที่จะไม่มีความแปรปรวนไป ไม่มีอะไรที่จะให้ความสุขได้ตลอดกาลเลยสักอย่างเดียว เกิดแล้วก็ต้องดับไปไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน ดังนั้นสิ่งที่เป็นประโยชน์ มีค่าและประเสริฐที่สุดสำหรับชีวิตจริงๆ จึงไม่ใช่อย่างที่เคยคิดกัน ไม่ใช่การได้รูปเสียงรสกลิ่น และสิ่งที่กระทบสัมผัสกายที่ดีที่น่าปรารถนาน่าใคร่ น่าพอใจ แต่ประโยชน์ต้องเป็นกุศลธรรมซึ่งเป็นประโยชน์ทั้งในโลกนี้เป็นประโยชน์ทั้งในโลกหน้าและนำไปสู่ประโยชน์ของตนเองที่สูงสุดอย่างแท้จริง คือการรู้แจ้งอริยสัจธรรม ถึงความเป็นพระอริยบุคคล ดับกิเลสได้ตามระดับขั้น จนสูงสุดถึงความเป็นพระอรหันต์ เพื่อความเข้าใจธรรมะตรงตามความเป็นจริง และเพื่อความไม่ประมาทในชีวิตที่สั้นแสนสั้นนี้ ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ชมรมบ้านธรรมะมสภ.ขอนำเสนอคำว่า อัตตทัตถะ หมายถึงประโยชน์ของตนเอง มาจากคำว่าอัตตะหรืออัตตาคือตนเอง กับคำว่าอัตถะคือประโยชน์ รวมกันเป็นอัตตทัตถะ แปลว่าประโยชน์ของตนเอง เมื่อว่าโดยสภาพธรรมะแล้วไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคล ไม่มีตัวตนมีแต่สภาพธรรมะ เท่านั้นแต่เพราะมีสภาพธรรมะที่มีจริง ที่เกิดขึ้นเป็นไปจึงหมายรู้ได้ว่า เป็นบุคคลนั้นเป็นบุคคลนี้ เป็นแต่ละบุคคล สำหรับคำว่าประโยชน์ของตนเองนั้นมีความหมายที่ลึกซึ้งอย่างยิ่งในคำสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง มุ่งหมายถึงการอบรมเจริญคุณความดีและอบรมเจริญปัญญามีความเข้าใจถูกเห็นถูกสามารถดับกิเลสตามระดับขั้น จนถึงบรรลุเป็นพระอรหันต์ห่างไกลแสนไกลจากกิเลสซึ่งเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิตโดยประการทั้งปวง การบรรลุถึงความเป็นพระอรหันต์จึงเป็นประโยชน์ของตนเองที่สูงสุด ตามข้อความในพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกายเถระคาถาสุราทะเถระคาถาดังนี้ว่า ประโยชน์ของตนกล่าวคือ พระอรหันต์หรือความเป็นพระอรหันต์อันเป็นธรรมะเครื่องสิ้นไปแห่งสังโยชน์ หรืออกุศลธรรมที่ผูกมัดหมู่สัตว์ไว้ในสังสารวัฏ ทั้งหลาย พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง เป็นเครื่องเตือนชีวิตที่ดีโดยตลอดเพื่อความเจริญขึ้นของกุศลธรรมคุณความดีประการต่างๆรวมถึงปัญญาความเข้าใจถูกเห็นถูกขัดเกลาสิ่งที่ไม่ดีคือกิเลสที่แต่ละคนได้สะสมมาอย่างมากและยาวนานในสังสารวัฏ ถ้าหากจะมีคำถามให้ได้คิดพิจารณาว่าประโยชน์ที่เกิดมาในแต่ละชาติคืออะไร แต่ละคนก็อาจจะตอบกันไปคนละอย่างเป็นแต่ละหนึ่งตามการสะสมไม่เหมือนกันเลย แต่สำหรับผู้ที่ได้ยินได้ฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง และได้สะสมความเห็นถูก ที่เห็นประโยชน์สูงสุดในชีวิตที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่ได้ยากอย่างแสนยาก ย่อมพิจารณาเห็นว่าทุกคนเกิดมาแล้วต้องตาย แต่ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าตายเมื่อใดเวลาใด สิ่งที่คิดว่าได้มาแล้วทั้งหมดทุกวันแม้แต่ความสุขเมื่อวานนี้ เดี๋ยวนี้อยู่ที่ไหน เรื่องสนุกอาหารอร่อยหรือลาภยศสรรเสริญก็ตาม จะติดตามไปถึงโลกหน้าไม่ได้ เพราะแท้ที่จริงแล้วเป็นแต่เพียงสภาพธรรมะที่เกิดแล้วดับไป ไม่กลับมาอีกเลย เพราะฉะนั้นในหนึ่งชาติที่เกิดมาเป็นมนุษย์ได้อะไร ถ้าไม่ได้ฟังพระธรรมซึ่งเป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะไม่รู้คุณค่าเลยว่าสิ่งที่มีคุณค่าเหนือสิ่งอื่นใดก็คือปัญญา ความเข้าใจถูกเห็นถูก พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงเป็นไปเพื่ออุปการะเกื้อกูลให้มีความเข้าใจถูกเห็นถูกเพื่อความเจริญขึ้นของกุศลธรรมโดยตลอด สิ่งที่มีประโยชน์หรือเป็นประโยชน์ต้องเป็นกุศล สิ่งที่เป็นอกุศลจะเป็นประโยชน์ไม่ได้ ความคิดที่ว่าอกุศลก็เป็นประโยชน์หรือทำอกุศลแล้วเป็นประโยชน์เป็นความเข้าใจผิดมีความเห็นที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง ฉะนั้นขณะใดก็ตามที่กุศลจิตเกิดขณะนั้นเป็นประโยชน์ทั้งในโลกนี้และในโลกหน้าด้วย เพราะเหตุว่าเป็นการสะสมสิ่งที่ดี ซึ่งจะต้องนำมาซึ่งผลของกุศลนั้นๆ แต่ยังไม่ใช่ประโยชน์สูงสุด ประโยชน์สูงสุดต้องเป็นความเข้าใจถูกเห็นถูก ซึ่งเป็นประโยชน์ของตนเองจริงๆ ที่ไม่ติดข้องในสิ่งที่ติดข้องมาแล้ว ทั้งรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ หรือสิ่งที่กระทบสัมผัสกาย คนที่ได้รับสิ่งที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ มีความติดข้องไหม อยากได้ในสิ่งที่จะทำให้มีความสุข มีความสบาย แต่ลืมไปว่าได้มาแล้วมีความติดข้องในสิ่งนั้นหรือเปล่า หรือว่าเป็นแต่เพียงให้เป็นประโยชน์ต่อการที่จะมีชีวิตอยู่ ในแต่ละภพในแต่ละชาติเท่านั้น เพราะว่าเมื่อเกิดมาแล้วต้องมีการดำรงชีวิต สิ่งที่ให้ประโยชน์ที่จะให้ร่างกายดำรงอยู่ก็ต้องมี แต่ถ้าในขณะใดที่ไม่รู้เรื่องของกุศลและอกุศลเลย ก็พอกพูนความไม่รู้ต่อไป บางคนก็อาจจะกระทำสิ่งที่เป็นอกุศลและคิดว่าเป็นประโยชน์ เพราะนำมาซึ่งสิ่งที่น่าพอใจ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ลาภยศสรรเสริญต่างๆ ซึ่งอาจจะเข้าใจอย่างนี้ก็เป็นได้ ซึ่งไม่ตรงตามความเป็นจริง เพราะแท้ที่จริงแล้วสิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า ก็คือขณะที่เป็นกุศล เพราะว่าที่ใครจะได้อะไรที่เป็นสิ่งที่น่าพอใจในโลกนี้ อะไรนำมาให้ต้องมาจากกุศลเท่านั้น ไม่ได้มาจากอกุศลเลย จึงต้องมีความเข้าใจให้ถูกต้องว่า สิ่งที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ ที่แต่ละคนได้รับในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุต่างๆ ที่ทำให้ชีวิตเป็นไปอย่างไม่เดือดร้อนเป็นต้น แท้ที่จริงก็เป็นผลของกุศลทั้งสิ้น เหตุกับผลต้องตรงกันตามความเป็นจริงของธรรมะ แต่ว่าเมื่อได้สิ่งที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจแล้ว หรือยังไม่ได้ก็ตาม ถ้าหากมีความติดข้องในสิ่งนั้น หรืออยากได้สิ่งนั้น ขณะนั้นต้องเป็นอกุศล ขณะที่เป็นอกุศลจะเป็นประโยชน์ไม่ได้ เพราะเหตุว่ากุศลเท่านั้นที่จะเป็นประโยชน์ทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า แต่ถ้าเป็นกุศลเพียงขั้นทาน ขั้นศีล ไม่ใช่ขั้นการอบรม เจริญปัญญาให้มีความเข้าใจถูกจนกระทั่งสามารถที่จะละความติดข้องได้ นั่นก็ไม่ใช่ประโยชน์สูงสุด ประโยชน์สูงสุดซึ่งเป็นประโยชน์ของตนเองจริงๆนั้น ต้องเป็นประโยชน์ที่ทำให้เกิดปัญญา สามารถที่จะรู้ความจริงของสภาพธรรมะที่กำลังมีกำลังปรากฏตามความเป็นจริง สามารถที่จะดับกิเลสได้ เพราะประโยชน์ของตนเองจริงๆคือการรู้แจ้งอริยสัจธรรม ดับกิเลสถึงความเป็นพระอริยบุคคลตามระดับขั้นสูงสุดจนถึงความเป็นพระอรหันต์ ซึ่งกว่าจะไปถึงตรงนั้นได้นั้น ต้องไม่ละเลยโอกาสที่จะทำให้ตนเอง ได้มีความเข้าใจถูกเห็นถูกยิ่งขึ้น จากการฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง เป็นการฟังเป็นการศึกษาสิ่งที่มีค่าที่สุด มีประโยชน์ที่สุดสำหรับชีวิต ควรที่จะได้พิจารณาจริงๆว่าชีวิตแสนสั้น แล้วทุกคนจะทำอะไรที่จะเป็นประโยชน์ที่สุดสำหรับชีวิตของตนเอง การฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรม เป็นเหตุทำให้ปัญญาเจริญขึ้น ปัญญาไม่ได้นำทุกโทษภัยใดๆมาให้เลยแม้แต่น้อย และเมื่อปัญญาเจริญขึ้น คุณความดีประการต่างๆ ก็จะค่อยๆเจริญขึ้น คล้อยตามปัญญา หนทางแห่งการอบรมเจริญปัญญา จึงเป็นหนทางที่จะทำให้เกิดประโยชน์ของตนเองจริงๆ ที่สามารถทำให้ถึงการดับกิเลสได้อย่างแท้จริง ซึ่งจะต้องอาศัยกาลเวลาที่ยาวนานในการอบรมเจริญปัญญา จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ อัตตทัตถะ หมายถึงประโยชน์ของตนเอง ชมรมบ้านธรรมะมสภ.สมาชิกเลขที่ 867 วันเสาร์ที่ 9 กันยายน 2566